กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็แน่นอนว่าตอนนี้มีข่าวที่มาแจ้งก็คือ ช่องเรามี Discord แล้ว ซึ่งก็จะมาบอกวิธีการเข้า Discord กันอย่างแรกก็คือเราเข้า Discord มาก่อนจากนั้นก็ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดบัญชีกรุณาเปิดก่อนก็ใส่อีเมลรหัสผ่าน เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ใส่อีเมลเลยนะครับ เออนะครับเออตังเวอร์นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเลยเออ โอเคครับตอนนี้ก็โอเคครับนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค อะไรแล้วมันก็จะส่ง เออลิงก์ยืนยันไปที่อีเมลนั้นๆนะครับ อย่างแรกก็คือเออไปเอาลิงก์มานะครับ ซึ่ง แป๊บนึงนะขอไปเอาลิงก์ก่อนนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกก็คือกดไปที่เพิ่มเซิร์ฟกดเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์แล้วนั้นก็ใส่ลิงก์ลงไป เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วกดเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ไปเลย โอเค พอเข้ามาแล้วมันจะมีอยู่สองหน้านะครับ ก็คือหน้าอ่าน rule กับยืนยัน ซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะครับ ว่าทำไมมีแค่สองช่องก็อย่างแรกมานะครับ ก็มาอ่าน นะครับ ก็อ่านไป นะครับ ก็อ่าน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  อ่านเสร็จแล้วก็มาอ่านไอ้นี่ครับ อ่าน rule นะครับ อ่านไปอ่านไปอ่านอ่านแล้วอ่านแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปก็ไปที่ยืนยันชิปแล้วมีหกมันก็จะมีอย่างนี้ครับ แล้วก็ ให้ทุกคนนะครับ กดสติกเกอร์นี่สติกเกอร์ smiley ปึ๊บ อ่า แล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้มาแล้วซึ่งทุกคนก็สามารถมาขึ้นได้เลยนะครับ ก็ นี่นะครับก็จะสังเกตได้ว่า ก็จะได้ รับเป็นสมาชิก member แล้วนะครับ ซึ่ง แอดแอดมิน แอดมินกำลังแอดแอดแอด แอดมินกำลังเล่น Roblox อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องสนใจแอดมินนะครับ ก็แน่นอนครับว่ากดก็ เออไม่พูดคำหยาบอันนี้พูดได้นะแต่พูดได้นิดหน่อยอย่าเรียนเกินไปใจเย็นๆนะครับอย่าหัวร้อนอย่าสแปมเพราะว่ามันนั่นแหละมีสติบ้างมีมารยาทต่อผู้อื่นด้วยนะครับ แล้วก็นั่นแหละแล้วอย่าลืมไปกด sub ด้วยเอ๊ะ แล้วก็เออมารีวิวแล้วนี่ก็เป็นเทรด Toilet Tower Defense เออลืมไป ผมผมว่าผมจะคิดอยู่ว่าผมจะลง Toilet Tower Defense นะครับ แล้วก็มี Blox Fruits นัดเบรก Toilet Tower Defense นัดเบรก All Star แลกเปลี่ยนรหัส แก้เบื่อตรงนี้ก็เป็น voice chat นะครับ นะ แล้วก็มีตรงรีวิวมีมนะครับ ซึ่ง มีมผมจะไอรีวิวมีมจะเป็นรายการใหม่ที่ผมจะให้ขึ้นมา ก็คือทุกคนสามารถมาส่งมีมตรงนี้ได้ นะครับ อืมนั่นแหละ นะ โอเคนะ ผมก็น่าจะประมาณนี้ นะ ซึ่งสมาชิกตอนนี้ก็มี member ที่กำลัง เอ้ย มีแอด แอดกำลังเล่น Roblox คุณเมื่อมาดูได้ว่าแอดเนี่ยเขาทำอะไรอยู่นะครับ แล้วก็ผม อันนี้น่าจะเป็นสมาชิก เออ มาทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็คงออกจากกลุ่มแล้วแหละ นะครับ เอาล่ะ ก็สำหรับใครชอบที่นี่กดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วมาเข้ากันเยอะๆนะครับ เออลืมบอก มีช่องมาคุยกับผมนะครับซึ่งทุกคนก็สามารถเข้าไป เออ เข้าไปคุยได้นะครับ เออ เข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ ก็วางสาย โอเคนะครับ ก็จากแค่นี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วผมไปกันแล้ว แล้วเจอกันใน Discord นะครับ ป่า